อนุบาลรือสอสวัสดีค่ะ พบกับวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยคุณครูพี่ณค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนเลยนะคะ คุณครูชื่อคุณครูมารีนะสะมะแอหรือลูกๆนักเรียนนะคะ สามารถเรียกคุณครูสั้นๆว่าคุณครูพี่ณนั่นเองนะคะด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่ยังไม่คลี่คลายนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเรียนแบบ onsite ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเรียนแบบ on demand โดยใช้แอปพลิเคชัน LINE และในช่วงเย็นนะคะ เราก็จะมาเรียนออนไลน์กันนะคะ โดยในส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็มีนักเรียนบางส่วนนะคะ ได้เริ่มเรียนแล้วก็ได้ส่งงานกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ แต่ก็ยังมีบางส่วนใช่ไหมคะ ที่ยังไม่ได้เริ่มเรียนแล้วก็ยังไม่ได้ส่งงาน เพราะฉะนั้นคุณครูนะคะ ก็จะนำเนื้อหานะคะกลับมาทบทวน และที่สำคัญในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวิชาคอมพิวเตอร์กันค่ะ ว่าเราจะมาเรียนในเนื้อหาอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ คุณครูต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่า เราจะมีรหัสประจำคลิปนะคะ รหัสประจำคลิปนั่นก็คือคำพื้นฐานที่เราใช้ในวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ โดยที่รหัสนั้นจะโผล่ขึ้นมาในช่วงของคลิป โดยที่คุณครูไม่ทราบเหมือนกัน ว่าจะมาในช่วงไหนของคลิป เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ดูคลิปจนจบนะคะ แล้วคลิปรหัสนั้นก็จะมาแล้วนะสามารถนำไปตอบคำถามในแบบฝึกหัดได้เป็นการเก็บคะแนนด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้น มาดูกันเลยค่ะ เนื้อหานะคะที่เราจะเรียนนั้นก็คือเกี่ยวกับโปรแกรม Excel นะคะ โปรแกรม Excel เป็นโปรแกรมตารางการคำนวณนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องได้เรียนรู้ โดยสถานการณ์ปัจจุบันไม่สามารถเรียนปฏิบัติได้ เราก็จะมาเรียนทฤษฎีไปพร้อมๆกัน เรียนแบบไปทีละสเต็ปแบบง่ายๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเราก็มาถามคำถามกันในช่วงออนไลน์นะคะ ในส่วนของ Excel นะคะ เป็นโปรแกรมตารางคำนวณนะคะ โดยที่เรานะคะจะใช้ในการสร้างนะคะตารางแล้วก็สามารถคำนวณตามคณิตศาสตร์ได้ด้วยบวกลบคูณหารได้ด้วยนะคะ หน้าตานะคะของ Excel ก็จะประมาณนี้นะคะจะมีเมนูแล้วก็จะมีเป็นคอลัมน์ คอลัมน์ A คอลัมน์ B คอลัมน์ C แล้วก็จะมีเป็นแถวลงมายาวเลยนะคะ เราสามารถสร้างเป็นตารางแล้วก็คำนวณนะคะ ซึ่งตัวเลขเยอะๆนะคะโปรแกรมนี้นะคะเหมาะสมกับการคำนวณตัวเลขเยอะๆ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคำนวณตัวเลขเยอะๆได้ เราก็ใช้โปรแกรมในการช่วยนั่นเองนะคะ ถ้าเสียงนี้มานะคะ เสียงนี้มาในคลิปแสดงว่ารหัสประจำคลิปมาแล้ว รหัสประจำคลิปในวันนี้คือคำว่า คุ้นไหมคะคำว่า enter นั่นเองนะคะ E N T E R คำว่า enter enter ใช้ตอนไหน มาดู enter ใช้ตอนนี้เลยเอาคีย์บอร์ดมาให้ดูชัดๆนะคะ enter อยู่ไหน enter อยู่นี่นะคะ ปุ่ม enter อยู่นี่ เป็นปุ่มหลักๆเลยที่เราใช้งานนะคะ เวลาเราใช้คอมพิวเตอร์นะคะ อย่างเช่น เวลานักเรียนหาข้อมูลสืบค้นข้อมูลนะคะ แล้วพิมพ์ข้อมูลที่เราต้องการแล้วกด enter ไปนะคะ ส่งคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ก็จะหาคำตอบมาให้นักเรียนเลยนะคะ ทีนี้นะคะ แต่ถ้าเราใช้ในการพิมพ์งานนะคะ พิมพ์ในสมมติเราพิมพ์ใน Excel ใช่ไหมคะ เวลาเรากด enter ปุ๊บ มันก็จะลงไปแถวล่างทันทีเหมือนกับเราขึ้นบรรทัดต่อไปนะคะ บรรทัดต่อไปนั่นเอง นี่คือปุ่ม enter เป็นรหัสประจำคลิปวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำคำว่า enter นะคะ ไปใส่เป็นคำตอบนะคะใน Google Form หลังจากที่ชมคลิปเสร็จแล้วนะคะมาดูเนื้อหาต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาคอม เราจะเรียน Scratch ด้วยนะคะ scratch.mit.edu นะคะ นี่คือหน้าตานะคะ หน้าตาของ Scratch นะคะ เข้าไปเป็นแบบออนไลน์นะคะ แต่ถ้านักเรียนต้องการโหลดโปรแกรม Scratch นะคะ แบบออฟไลน์นะคะ ก็คือไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตบางครั้งนะคะบ้านเรามีอินเทอร์เน็ตบ้างไม่มีบ้าง เราก็สามารถโหลดโปรแกรมนี้เข้าไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็สามารถสร้างโปรแกรมอย่างง่ายนะคะนำมาแก้ไขเพิ่มเติมบันทึกได้ตลอดเวลา แต่ถ้าแบบดาวน์โหลด แต่ถ้าแบบที่เราไม่ดาวน์โหลดนะคะ ก็คือแบบออนไลน์ก็ได้นะคะ นี่หน้าตานะคะ หน้าตาของโปรแกรม Scratch นะคะ ก็จะมีตัวละครหลักๆ นั่นก็คือเจ้าแมวเหมียว สีเหลืองๆส้มๆนี่ค่ะ เจ้าแมวเหมียว แล้วก็จะมีนี่เลย เป็นบล็อกคำสั่งนะคะ อันนี้เป็นบล็อกคำสั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีม่วงนะคะเป็นคำสั่งให้ตัวละครของเราไปหน้าไปหลังกระโดดได้หมด ตัวละครนี้ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ตัวแมวเหมียวนะคะ จะมีตัวละครอื่นๆที่นักเรียนชื่นชอบได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามาสรุปสั้นๆกันว่าในส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Excel แล้วก็ Scratch เราจะมาเรียนรู้กันไปทีละ step ในส่วนของทฤษฎี แต่ถ้าใครลงปฏิบัติได้ ถ้าที่บ้านของใครมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถลงปฏิบัติได้ด้วยนะคะ เราเรียนปฏิบัติไม่ได้ เราก็มาเรียนแบบทฤษฎี แล้วเราก็มาเรียนกันไปทีละ step นะคะ แบบอย่างง่ายๆกันเลยนะคะและนี่ค่ะ QR code นักเรียนสามารถสแกน QR code นี้นะคะ เพื่อไปตอบคำถาม ในคำถามก็จะถามถึงรหัสประจำคลิปของวันนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะสแกน QR code นะคะ คุณครูจะแปะลิงก์ Google Form ไว้ในกลุ่มวิชาคอมพิวเตอร์ นักเรียนสามารถกดลิงก์แล้วไปตอบคำถามได้เป็นการเก็บคะแนนนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้วิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ อนุบาลรือสอขอบคุณค่ะ